โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับในโจทย์ข้อต่อไปก็จะเป็นใน ส่วนของ ต้นทุนผลิตภัณฑ์ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมา สรุปกันที่ตัวงบกำไรขาดทุนตามวิธีต้นทุนผันแปรนะครับ ทีนี้สำหรับ เรื่องของตัวต้นทุนผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ หลักใหญ่ ๆ เลยโจทย์ก็มักจะถามถึงว่า ตัวต้นทุนรวม แล้วก็ตัวต้นทุนผันแปร ของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยคือเท่าไหร่นะครับ ให้เรามองก่อนว่าเท่าที่เราเคยศึกษากันมาก็คือ ต้นทุนผลิตหรือต้นทุนผลิตภัณฑ์เนี่ย นะครับ เราก็จะหมายความถึงเจ้าตัว อะไรครับ วัตถุดิบทางตรงนะครับ direct material นะครับ direct labor แรงงานทางตรง แล้วก็ตัว overhead นะครับ ตัวนี้เราจะเรียกกันว่าเป็น manufacturing cost ต้นทุนผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งถ้าหากเรามองกันเนี่ย เราก็จะพบว่า ในตัวของตัว direct material เนี่ยก็คือจะ ผันแปรตามหน่วยผลิต direct labor ก็จะผันแปรตามหน่วยผลิตนะครับ ส่วนเจ้าตัว overhead เนี่ยหรือ ค่าใช้จ่ายในการผลิตเนี่ย มันจะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน ก็คือในส่วนที่ เป็น variable ผันแปรได้กับตัว fixed นะฮะ ซึ่ง ตรงนี้เองถ้าหากเราถามถึงว่าต้นทุน ผลิตภัณฑ์ นะครับ ตามวิธีต้นทุนรวมหรือ absorption costing นะครับ เจ้าตัว absorption cost เนี่ยเราจะหมายถึง 4 ตัวนี้นะครับ คือ direct material direct labor variable overhead แล้วก็ fixed overhead นะ4ตัว แต่ถ้าหากเรา มาคุยกันที่ตัวอีกอันนึงก็คือ ต้นทุนผลิตภัณฑ์ที่เป็นต้นทุนผันแปร นะครับ ก็คือตัว variable cost เนี่ย เราก็จะหมายถึงเฉพาะตัว direct material direct labor แล้วก็ตัว variable overhead นั่นเองนะครับ ทีนี้พอเรา เห็นตรงนี้แล้วเนี่ย ในโจทย์ข้อนี้เขาถามถึงว่าให้คำนวณต้นทุนต่อหน่วยของสินค้าตามวิธีต้นทุนรวม กับอันที่2คือคำนวณต้นทุนต่อหน่วยของสินค้าตามวิธีต้นทุนผันแปรนะครับ ที่เราทราบอยู่แล้วว่า สิ่งที่โจทย์ให้มาคือต้นทุนผันแปรต่อหน่วย <coughs> ต้นทุนผันแปรต่อหน่วยต้นทุนผันแปรได้ต่อหน่วยนั่นเองนะครับ วัตถุดิบทางตรง ประกอบกันขึ้นที่ 20 บาทต่อหน่วยนะครับ ค่าแรงงานทางตรง 40 บาทต่อหน่วย แล้วก็ ค่าใช้จ่ายในการผลิตผันแปรหรือ variable overhead 30 บาทต่อหน่วย นะครับ ดังนั้น ต้นทุนต่อหน่วยของสินค้าตามวิธีต้นทุนผันแปรได้นะครับในคำถามข้อที่2เนี่ย เราหาได้แล้วนะครับก็คือ 90 บาทนะครับแต่ใน คำถามข้อที่1คือ ตามวิธีต้นทุนรวมหรือ absorption cost เนี่ย เรายังขาดอีกตัวนึงก็คือตัว ค่าใช้จ่ายในการผลิตคงที่ต่อหน่วยนะครับตรงนี้เราก็มองกันว่า โจทย์ให้ว่าค่าใช้จ่ายในการผลิตคงที่ทั้งหมดเกิดขึ้น 100,000 บาท นะครับ นี่คือตัว Fixed Overhead เนี่ย 100,000 บาทเกิดขึ้นที่การผลิตเท่าไหร่ครับ การผลิต จำนวนผลิตสินค้าในระหว่างงวดที่ 20,000 หน่วย นะครับ นั่นก็หมายความว่า Fixed Overhead ต่อหน่วยก็คือ เอา 100,000 ตั้งเอา 20,000 ไปหารก็คือเท่ากับ 5 บาทนะครับ ดังนั้น ต้นทุนการผลิต ต่อหน่วยตามวิธี absorption cost ก็คือ 95 บาท นะครับ ถัดมาถามว่าให้จัดทำงบกำไรขาดทุนตามวิธีต้นทุนผันแปร งบกำไรขาดทุนตามวิธีต้นทุนผันแปรก็คือโดยแพทเทิร์นของเขาก็คือ ขาย หักออกด้วยต้นทุนผันแปรได้ จะได้เป็น กำไรส่วนเกินจากนั้นหักออกด้วย ตัว ค่าใช้จ่าย ประจำงวดที่เป็นค่าจ่ายคงที่ทั้งหมดตัวต้นทุนคงที่ก็จะได้เป็นตัว กำไรสุทธินะครับ เราก็ มาดูกันว่า ขายมีเท่าไหร่ สินค้าที่ขายมี 19,000 หน่วยนะครับ นี่เราจะทำ งบกำไรขาดทุน ตามวิธีต้นทุนผันแปรหรือ ถ้าหากในตำราบางเล่มเขาก็จะเรียกว่าเป็น CVP Income Statement Cost Volume Profit นะ เขาใช้คำว่า CVP Income Statement นะครับ Cost Volume Profit หรือก็คือ เราจะไปศึกษากันเรื่องของตัว ต้นทุนจำนวนแล้วก็กำไรนะฮะ ตัวเจ้างบกำไร ตามวิธีต้นทุนผันแปรเนี่ยก็จะเริ่มจากรายการขายนะครับ ขายในที่นี้ก็คือ 19,000 หน่วย ที่หน่วยละ130 บาท นะครับ ได้เป็น 2,470,000 จากนั้นหักด้วยต้นทุนผันแปร ต้นทุนผันแปรก็คืออะไรครับ ต้นทุนผันแปรได้ก็จะประกอบไปด้วยต้นทุนผลิตผันแปรนะครับก็คือ ตัว DM DL นะครับ ค่าใช้จ่ายในการ ผลิตผันแปรแล้วก็อีกอันก็คือ ตัวค่าใช้จ่ายในการขาย และบริหารผันแปรนะฮะต้นทุนผันแปรได้ก็คือเราจะเอาตัวต้นทุนผลิตผันแปรกับ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารผันแปรเข้ามารวมด้วยนะครับ ตรงนี้เราทราบแล้วว่า มี 20 บาทต่อหน่วยนะครับ 19,000 หน่วยอันนี้ก็เป็น 40 บาทต่อหน่วย 19,000 หน่วย อันนี้ก็ 30 บาทต่อหน่วยนะครับ ส่วนตรงนี้ค่าใช้จ่ายในการผลิตผัน ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารผันแปรโจทย์ให้มาที่10 บาทนะครับ หรือถ้าหากเอามารวมยอดก็เป็นเท่าไหร่ครับ100คูณกับ 19,000 ก็เป็น 1,900,000 นะครับ เมื่อสักครู่เราได้ต้นทุนผลิตผันแปร90 บาท กับ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารผันแปร10 บาทก็เป็น101นะฮะ100 บาทต่อหน่วย 19,000 หน่วยก็เป็น 1,900,000 บาทนะครับ โอเคก็ ลบกัน ได้เป็นกำไรส่วนเกินเท่ากับ 570,000 นะครับ กำไรส่วนเกิน contribution margin นะครับจากนั้นก็เอามาหักด้วยต้นทุนคงที่ ต้นทุนคงที่ก็จะเป็น ต้นทุนผลิต ตัวเจ้าตัว ที่เรายังไม่เอาใส่เข้าไปก็คือตัว ค่าใช้จ่ายในการผลิตคงที่นะครับ ทีนี้ ค่าใช้จ่ายในการผลิตคงที่ตัวนี้นะครับ เราคิดที่ 19,000 หน่วยไหม ไม่ใช่นะครับเพราะว่า ตรงนี้ในงวดนี้เกิดขึ้นจริงคือ 100,000 บาทนะครับเกิดขึ้นจริงคือ 100,000 บาท ค่าใช้จ่ายในการผลิตคงที่คือ 100,000 นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการขายและ บริหารคงที่ อีก 190,000 นะครับ เอามาหักออกก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 570,000 ลบ 290,000 เท่ากับ 280,000 คือกำไรสุทธิ นะครับทีนี้ ในการทำงบกำไรขาดทุนแบบ CVP เนี่ย นะครับ เราก็ควรจะเติมอีกอันนึงเข้าไปก็คือ ต่อหน่วยนะครับในสูตรตั้งแต่ ตรงยอดขายคือหน่วยละ130นะครับค่าใช้จ่ายในการผลิตผันแปรได้ หน่วยละ100นะครับ แล้วก็จะเกิดตัว CM คือ หน่วยละ30 บาท ตรงนี้เพื่อที่ว่าอะไรนะฮะเพราะว่า ใน คำถามข้อที่ 4 คือให้คำนวณปริมาณขายณ จุดคุ้มทุนนะครับ ปริมาณขายก็คือถามหาหน่วยขายที่ทำให้เกิดการคุ้มทุนนะครับ ปริมาณขายณจุดคุ้มทุน break even point นะครับ เราคำนวณด้วยการใช้ ต้นทุนคงที่รวมนะครับ หารด้วย contribution margin ต่อหน่วยนะครับข้อนี้ fixed cost รวมคือเท่าไหร่ครับ คือกลุ่มนี้นะครับคือกลุ่มนี้ หรือที่โจทย์ให้มาคือ 290,000 นะครับ Fixed cost รวมคือกลุ่มนี้นะครับ หารด้วย CM per unit นะครับก็คือ30 บาท นะครับ290,000นะครับ290,000หารด้วย30ก็จะเท่ากับ 9,666.67 ผลลัพธ์เป็นหน่วย นะครับถ้าต้องการเป็นบาทก็เอา ราคาขายต่อบาทคือ130เข้าไปคูณก็จะเป็น break even point ที่เป็นจำนวนเงินนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ เรามา ทบทวนกันสำหรับเรื่องของตัวต้นทุนผลิตภัณฑ์แล้วก็ เรื่องของตัวงบกำไรขาดทุนวิธีต้นทุนผันแปรนะครับโอเคครับแล้ว ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่ติดตามครับ